ป้าขอโทษเจ้าหน้าที่เวรเปล หลังธนาคารรับ ระบบขัดข้องทำเงินหาย เมียร่ำไห้ผัวพ้นมลทิน ความคืบหน้ากรณีที่นางสาวสุนันท์อายุ 54 ปี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์ว่าถูกขโมยกดเงินที่ลูกสาวส่งมาให้หายไป 5,000 บาท หลังจากไปฟอกไตที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง เนื่องจากป้าสุนันท์เดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นคนพิการ ส่วนสามีก็กดเงินไม่เป็น จึงวานให้เจ้าหน้าที่เปลของโรงพยาบาล ช่วยไปกดเงินที่ตู้ ATM ที่ตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลให้ แต่เจ้าหน้าที่เปลคนดังกล่าว กลับเดินมาบอกว่าเงินในบัญชีมีแค่ 1,000 บาท ทั้งที่ลูกสาวยืนยันว่าโอนมาให้ 5,800 บาท บวกกับเงินที่เหลือในบัญชีอีก 287 บาท ก็น่าจะมีเงินในบัญชี 6,087 บาท จึงอยากให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ทางธนาคารไทยพาณิชย์ได้ทำการตรวจสอบระบบตู้ ATM ของธนาคาร พบว่าระบบมีปัญหาขัดข้องในช่วงเวลาที่ลูกค้ากดเงินที่ตู้ ATM ทำให้ถูกตัดเงินในบัญชีอัตโนมัติ และทางธนาคารได้โอนเงินจำนวน 5,000 บาทคืนให้กับป้าเรียบร้อยแล้ว หลังทราบเรื่องนายธนิตหรือต้น อายุ 34 ปี หนุ่มพนักงานเปลที่ถูกกล่าวหา พร้อมนางสาวสุวลักษณ์อายุ 30 ปีภรรยา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ในโรงพยาบาลเดียวกัน ก็ได้เดินทางไปยังบ้านป้าสุนันท์ที่อำเภอกระสัง เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง ซึ่งป้าสุนันท์ก็ยืนยันว่าทางธนาคารไทยพาณิชย์ได้ติดต่อแจ้งมาทางโทรศัพท์ว่าเงินที่หายไป 5,000 บาท เกิดจากระบบของตู้ ATM ขัดข้อง และทางธนาคารได้โอนเงินเข้าบัญชีแล้ว ซึ่งป้าสุนันท์พร้อมสามีก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษนายธนิตหนุ่มพนักงานเปลที่เข้าใจผิดว่าเป็นคนกดถอนเงิน 5,000 บาทไป เพราะนายธนิตเป็นคนสุดท้ายที่ไปกดให้ และหากได้รับเอกสารยืนยันจากธนาคารเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำเอกสารหลักฐานไปถอนแจ้งความที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ทั้งนี้ป้าสุนันท์ยังขอขอบคุณและชื่นชมนายธนิตพนักงานเปลที่คอยดูแลช่วยเหลือเวลาไปฟอกไตที่โรงพยาบาล ทั้งยังมีน้ำใจไปกดเงินที่ตู้ ATM ให้ ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะกล่าวหาให้เสียหาย ด้านนายธนิตหรือต้นหนุ่มพนักงานเปลบอกว่าหลังข้อเท็จจริงปรากฏแล้วว่าตู้ ATM มีปัญหา ก็รู้สึกดีใจที่พ้นมลทินและได้รับความบริสุทธิ์คืน จากที่ก่อนหน้านี้ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะเครียดที่ถูกกล่าวหาทั้งยังถูกสังคมประณามให้เสียหาย แต่พอความจริงปรากฏและป้าก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตนก็ยกโทษให้ไม่ติดใจอะไร และยืนยันว่าจะยังทำความดีและให้บริการผู้ป่วยแบบนี้ต่อไป เพราะยังเชื่อมั่นว่าทำดีต้องได้ดี ขณะที่นางสาวสุวลักษณ์ภรรยาของหนุ่มพนักงานเปลก็ถึงกับร้องไห้โผล่เข้ากอดเพื่อนร่วมงานด้วยความดีใจที่สามีพ้นมลทินและข้อกล่าวหา จากที่ก่อนหน้านี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะเครียดมาก แต่ก็เชื่อว่าความดีย่อมทำให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ และยืนยันว่าตนและสามีจะยังทำความดีช่วยเหลือคนอื่น โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลแบบนี้ต่อไป ถึงแม้จะถูกสังคมโซเชียลประณามกล่าวหารุนแรง จนไม่กล้าอ่านคอมเมนต์เลย แต่ก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงาน และโซเชียลหลายคนที่เข้ามาให้กำลังใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็อยากเรียกร้องให้ทางธนาคารออกมาแสดงความรับผิดชอบ